สวัสดีด้วยค่ะ 안녕하세요 วันนี้เรามาอยู่กับเกม 3D Custom Girl นะคะ เป็นเกมที่ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณมันมากมายเลย
来てくれた。嬉しい。
น่ารักมาก เดี๋ยว อุ๊ยน่ารักมาก เกมนี้มันเป็นเกม แต่ค่อนข้างที่มันจะประมาณว่าสร้างแฟนสาวหรือว่าสร้างอนิเมะของเราเองนะคะ ทำอะไรได้บ้างสรรพคุณคือมันสามารถเลือก แต่งตัวเลือกสีผิวเลือกผมได้แล้วก็ปรับมุมมองกล้องได้ เดี๋ยวก่อนที่จะมาดูในตัวเกมกันเรามาเลือกสถานที่กันก่อนเลย แต่งตัวต้องแต่งในห้องดิ <laughs> แต่เราแต่งตัวที่ไหนแต่งตัวในห้องน้ำ เซ็กซี่ <laughs> นี่คือมีเซฟไว้แล้วค่ะ อันนี้คือต้น ตอนที่มันเปลี่ยนเสื้อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะวูบวาบสักนิดนึง อุ้ย
Ooh.
มันเห็นถึงไส้ในเลยนี่หว่า เดี๋ยวเราจะขอ อันนี้เซฟไว้สำหรับเปลี่ยนทั้งชุดเลย มันจะได้ไม่ต้องไปแกะอันที่เหลือออก กูต้องไปเซ็นเซอร์เบาๆ <laughs> โอเค เดี๋ยว ยืนดีๆได้ไหม ลืมบอกไปนะคะว่ามันสามารถดีดหัวได้ด้วย ดีด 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 เอ้า ไม่ดีดวะ ดีด นี้ น่ารักมากอะ จิ้มตาได้ด้วย <laughs> ดูดิ โอ้ย หลงรักเกมนี้เลยอะ แล้วก็มีจูจุ๊บ ปากด้วยนะคะ แต่เราจะไม่ทำให้ดูดีกว่า แล้วก็อันนี้คือ ปรับแขนให้เรียวเรียว อ่ะ เรามา อันนี้ขอเป็นคอนเซปต์ แม่บ้านประจำบ้านอะไรแล้วกันเนาะ ไม่ใช่เมดแต่เป็นแม่บ้านประจำบ้านอะ เป็นเจ้าของบ้านด้วย ขอเป็นโตหน่อยละกัน ไม่โตมาก ประมาณนี้พอ ขอเป็นแบบ ดุๆหน่อย เอาอ่อนหวานก็ได้ อันนี้มันบ่งบอกว่าใจดีไป <laughs> มา อันนี้ปรับขนาด หนองโพ ไม่ชอบหน้าอกใหญ่ๆนะ มันดูยังไง อันนี้คือปรับ ให้มันแกว่งได้ปะ เอวคอด ขาเรียว เยี่ยม สเปค แล้วก็ มาเลือกสีผิวกันเลยดีกว่า อันนี้มันดำไปชอบวอกๆ ดู เขียวฝีเขียวมรกตเลยทีเดียว ปรับให้ขาวโบ๊ะ อ้าว อ๋อ อยู่อันนี้ กดผิด อันนี้ก็เลือกเป็นขาวโบ๊ะโบ๊ะเลย มันจะขึ้นให้ช้าหน่อย นี่โบ๊ะ แม่บ้านขอเป็นธรรมดา คนแบบธรรมดาแล้วกัน ตาเหรอ สีชมพู เป็นแม่บ้านมันต้องแบบเอาใจเก่งอะ เป็นสาวหวาน นิดนึง เรามา อันนี้มันสำหรับเด็กนะ เดี๋ยวเราจะดูสำหรับอันนี้กัน อันนี้มันดูเด็กไปอะ ต้องการแบบเป็นผู้ใหญ่นิดนึง โอเคเลย ผม ข้างบ้านเขาเป็นอะไรวะ เราก็ไม่ต้องไปสนใจเขา อุ๊ย น่ารักอ่ะ เดี๋ยวเราขอเป็น ผมตรงนี้ข้างในก่อน มันจะได้แบบ เข้าดูเป็นสีเดียวกันเนาะ เปลี่ยนเลย โอเค นี่ เป็นแม่บ้านเหรอ แม่บ้านไม่ต้องทำตัวเด็กดิ เดี๋ยว เอาเป็นทรงไหนดี นี่ แม่บ้านที่แบบค่อนข้างที่จะโตแล้วนิดนึงนะคะ ก็ เลือกสีผม ไอ้ตรงจุกไอ้ไม่ต้องไปมีมันค่อนข้างที่จะโตแล้วไม่จำเป็น นี่คือเสื้อใน เกงในมัน ไม่ต้องใส่ถุงเท้า ถุงเท้านี่ก็ต้องใส่นะคะ เห็นการ์ตูนหลายเรื่องมันก็แบบมีใส่ถุงเท้าบ้าง ไม่ใส่ก็ได้นะ ไม่ใส่ดีกว่า แม่บ้านเหรอ ชุดนี้ชุดอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่เอาไม่เหมาะ อันนี้ชุดอะไรวะ อ๋อมันเลือกลายได้ด้วยนี่ อ๋อ อันนี้ เกมนี้มันจะมีข้อดีตรงที่ว่า ถ้าตรงเกมตรงไอ้ต้นฉบับมันอะ มันจะเป็นแบบ มันจะมีเสื้อผ้ามาน้อยมากใช่ไหมคะ เขาก็จะแบบเอาลิงก์โหลดโหมดมาให้ลงกัน เพื่อจะเพิ่มเสื้อผ้าให้มัน มีเยอะขึ้น ท่าทางเยอะขึ้น นะคะ ตอนนี้เราก็มาเลือกใส่ชุดกันเลย อุ๊ย อันนี้เซ็นเซอร์เบาๆนะคะ ขอไม่ไปยุ่งกับตรงนั้นดีกว่า อันนี้คืออะไร สัญลักษณ์อะไรไม่รู้ อันนี้ล่ะ สัญลักษณ์อะไรวะ เปลี่ยน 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 อันนี้ล่ะ ไม่เอาอ่ะ มันเด็ก มันก็ไม่ค่อยมีชุดผู้ใหญ่อะนะ อ๋อนี่ นี่ แต่มันเป็นสี เอ้า อ๋อ ข้างในมัน <sighs> โหมดใหม่ยังไม่ค่อยศึกษามาดีเลย โอ้ย กำ อันนี้ไหมวะ แม่บ้านเหรอ เอ้ย นี่ ต้องสีชมพู ขอเป็นสีฟ้าแล้วกัน ชมพูเยอะไปมันก็ดูแบบหวานเกินไปอะไรอย่างเงี้ย กางเกง สีนี้อ่ะ ขอเป็นกางเกงละกัน กางเกงสีขาว ไม่เหมาะอ่ะ คิดหนักแต่งตัวเธอ อันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะ โอเค เปลี่ยนท่าผม ยืนให้มันดีๆดิ นี่ อันนี้มันเป็นผ้าคลุมเมด ใช่ แต่เราเอาแค่นี้พอ กระโปรงมันสีขาวอ่ะ สีน้ำตาล เยี่ยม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  รองเท้าเหรอ มีรองเท้าอะไรอะ รองเท้า โอ๊ย ไม่เหมาะ นี่ สีฟ้าไหม ชมพูอะ สีดำไหม สีชมพูดีกว่า ใส่แว่นไหม เดี๋ยวลองใส่สิ อ้าย ไม่ใส่ <laughs> จะกรี๊ดทำไมวะ ทรงข้างหลังไม่มี นี่ เอ้ย เดี๋ยว มันมีหมวกไอ้นี่ ใช่ ก่อนที่จะมาเล่นให้ดูเนี่ย สำรวจมาก่อนหน้านี้แล้วว่ามันมี หมวก ต้มหูเหรอ ขอเป็นรูปหัวใจ สีชมพู อันนี้ เป็นสร้อยค่ะ อันนี้ก็ถุงมือ ไม่จำเป็นต้องใส่หรอก อันนี้ปีก ไม่เอา มันเกะกะ นี่ ชอบ อันนี้คือพวกเขี้ยวคิ้วนี่ใส่ได้นะคะ แต่มันจะดูแมนไปเลยอะ ก็เลยไม่ค่อยนิยมใส่ เอาจบแล้วเหรอ ไหนวะหมวก อื่นละ อ๋อ โซนนี้นี่หว่า เลยมา อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ เดี๋ยว อ๋อ อันนี้ เดี๋ยว เอ้ย น่ารัก แต่มันเหมาะกับเมดนะ ขอเป็นโบไหมวะ ไม่เหมาะ นี่ หูกระต่าย สีฟ้าเหรอ มันจะฟ้าทั้งตัวแล้ว สีแดงแล้วกัน ใส่ตรงแก้มมันได้ด้วยนะคะ เห็นปะ <laughs> แต่มันเหมาะกับเด็กอะแต่นี่โตแล้วไม่ต้องใส่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถกดเซฟตรงนี้ได้เลย มันก็จะเซฟให้เรามาอยู่แถวๆตรงนี้ อันนี้คือท่า บลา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  คือมันคือท่านั่นแหละค่ะ 69 อะไรก็ว่าไป นี่ โอ้ยต้องเซ็นเซอร์เบาๆ โอเค ปิ๊ง เสร็จแล้ว เมดประจำบ้านแล้วเสียงกระตุก เฮ้ย สถานที่นี้ไม่เหมาะ เดี๋ยว ต้องที่ไหนวะที่ มันอยู่ในห้องครัว ไหนวะ อ๋อ อันนี้ ใช่ปะวะ ปิ๊ง ชวบ เยี่ยม โอเค ขอจบการนำเสนอเกมเพียงแค่นี้นะคะ
もう帰っちゃうの？また呼んでね。絶対だよ。